คำถามต่อไปนะดีเหมือนกัน อันนี้หลายคนคงอยากทราบโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงเริ่มต้นเจริญสติ นะ คำถามคือว่าความสุขในการเจริญสติเป็นยังไงครับผมรู้สึกแต่ว่ามันทุกข์น้อยลง ความสุขในการเจริญสตินะเอาอย่างนี้เริ่มต้นจาก ชีวิตจริงๆของเราทุกคนก่อนพวกเราเนี่ยเวลาที่ ได้อย่างที่ต้องการมันก็จะมีความสุข ถ้าไม่ได้อย่างที่ต้องการมันก็มีความทุกข์อาการทางใจมันจะดิ้นเร่าเร่าเร่านะ มันจะมีความกระวนกระวายมันจะมีความรู้สึกว่าไม่อยากที่จะ สนใจอะไรอื่น คล้ายๆหน้ามืดมองอะไรไม่เห็นแล้วก็หมกมุ่นอยู่กับความปั่นป่วนภายใน นะเนี่ยเรียกว่าความทุกข์อันเกิดจากการไม่ได้อย่างใจ ส่วนความสุขที่ได้อย่างใจ มันก็คือชื่นมื่นเหมือนกับเราเนี่ยเป็นที่หนึ่งในโลกเลยนะ เหมือนเราเนี่ยเป็นแชมเปี้ยนเหมือนเราเนี่ยเป็นผู้ชนะเหมือนเราเป็น คนที่ ใครๆจะต้องอิจฉา แต่มันแป๊บเดียวอะนะ เวลาที่เราต้องเผชิญความจริง มันก็คือว่าสุขเนี่ยมันสุขเดี๋ยวนึง และทุกข์เนี่ยบางทีมันทุกข์ยาวๆนะ ไอ้นี่เขาเรียกว่าความสุขความทุกข์แบบโลกโลก ความสุขอันเกิดจากการดีใจเนี่ยมันมีอาการพลุ่งพล่าน มันมีอาการเหมือนจิตเนี่ยนะ ขอกอดไอ้สิ่งที่ได้มาไว้อย่างแน่นเหนียวไม่ยอมเสียไปนะ ถ้าทำท่าจะเสียไปนี่โลกแตกรู้สึกเหมือนกับไอ้อะไรตรงหน้ามันจะถล่มทลายลงมา ท้องฟ้านี่มืดมนไปหมดนะ นี่ความสุขแบบที่เป็นแบบโลกโลกเนี่ยมันเป็นความสุขแบบที่พร้อมจะทำให้เกิดความทุกข์ มันสวิงกันไปสวิงกันมาสองข้างนี่แหละ จะสมใจหรือไม่สมใจเท่านั้นเอง ทีนี้คือความสุขจากการเจริญสติ มันแตกต่างจากที่ เราได้อะไรมาหรือเสียอะไรไป คือมันต้องมาอยู่ที่มุมมองอีกมุมมองหนึ่ง ว่าชีวิตเราเนี่ย ที่ได้มาจริงๆเลยนะ คือได้ความรู้สึกว่า เรามี แล้วที่เสียไปจริงๆเลยเนี่ยมันไม่ใช่อะไรอื่นเนี่ยมันนอกจากเสียใจ เสียที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตนะ มันก็คือเสียใจนั่นแหละ ใจที่มันเสียไปใจที่มันมืดมนไป เวลาเราเจริญสติเรามาอยู่ที่ศูนย์กลางมุมมองตรงนี้ แล้วเราก็จะเห็นทิศทางอีกทิศทางหนึ่ง นั่นคือเวลาที่ เราได้อะไรมา ดูมาที่ใจ ว่าใจมันเกิดอาการยึดอยากจะครอบครองหวงไว้ไม่อยากสูญเสียไปแต่เมื่อไหร่ไอ้ของชิ้นนั้นเนี่ยมันทำความไม่พอใจให้กับเรานะยกตัวอย่างอย่างเช่นที่เห็นได้ง่ายที่สุดก็แฟน บางคนเนี่ย คือเล่าให้ฟังเลยนะเขามาเล่าให้ผมฟังบอกว่าเนี่ยคนนี้นางในฝันผมเลยนะ ตั้งแต่สมัยเรียนมัธยมเนี่ยเจอกันโอ้นั่งมองแอบมองอยู่ข้างหลังโดยไม่รู้เจ้าตัวไม่รู้ตัวนะ จนกระทั่งมา ได้เป็นแฟนกัน หลังจากที่ ทำงานแล้ว คือผ่านต่างฝ่ายต่างไป มีแฟนไปมีไอ้การผจญภัยในชีวิตในแบบที่แตกต่างกันเนี่ยแล้วสรุปมาอยู่ด้วยกัน จากนางในฝันเนี่ย ก็นะ นางในฝันแบบฝันดีเนี่ยกลายเป็นนางในฝันร้าย คือ สิ่งที่เราอยากได้จริงๆเนี่ย นึกว่าได้มาแล้วมีความสุขอย่างที่สุดเนี่ย ตอนที่ได้มาแล้วใจมันยึด มันมีความหวงแหนมันมีความรู้สึกว่านี่ของกู เสียไปไม่ได้ใครจะมาแย่งนี่ นะต้องตายกันไปข้างหนึ่งอะไรแบบนั้นเนี่ย นะในที่สุดพอได้มาจริงๆไม่มีใครมาแย่ง กลายเป็นนะ ตัวเองเนี่ยถามอยู่ทุกวันว่า จะเมื่อไหร่จะพ้นจากไอ้ ภาวะแบบนี้นี่ก็มีตัวอย่างและในชีวิตคู่เนี่ย มันไม่ใช่มีแค่ เรื่องเล่าแบบนี้เล่นๆนะ มีเยอะเลย เห็นมาเยอะมากนี่คือเรียกว่า นะถ้าเราพิจารณา เป็นจิตเราไม่พิจารณาเป็นว่าเราได้อะไรมาหรือเสียอะไรไปภายนอกนะ เราได้เป็นจิตแบบไหนมา มันจะรู้สึกเลยว่า ไอ้ตอนยึดเนี่ยบางทีมันอาจจะยึดผิดก็ได้ ยึดอะไรผิดไว้นึกว่ามันเป็นของดีนึกว่ามันมีความสุข แต่แท้ที่จริงแล้วมันเป็นต้นทางของทุกข์มหันต์ต่างหาก มันก็จะเกิดมุมมองอีกแบบนึง เกิดความรู้สึกขึ้นมาว่าไอ้ความสุขชั่วคราวหรือว่าไอ้การยึดมั่นถือมั่นที่เหนียวแน่นนั้นน่ะ มันเป็นอาการหลงผิด ประเด็นคือพอเราพิจารณา ว่า ไอ้ความหลงผิดตรงนั้นเนี่ยมันเป็นแค่อาการปรุงแต่งของจิตชั่วคราว มันจะเกิดความรู้สึกเบาขึ้นมา มันจะเกิดความรู้สึกคลายจากอาการยึดขึ้นมา ความสุขแบบนั้นไม่ใช่ความสุขจากการได้อะไรบางอย่างมา แต่เป็นการคลายจากความยึดมั่น อะไรบางอย่างไป และถ้าหากว่าคลายได้จริงรู้หลักของการคลายความยึดมั่นได้จริง มันสามารถ ไปคลายความยึดมั่นกับอะไรทั้งหมดในชีวิตได้เลย ขอแค่ตัวอย่างเพียงตัวอย่างเดียวไอ้นี่ตรงนี้พุทธศาสนาถึงได้สอนให้อภัย หรือสอนให้รู้จักแบ่งปัน เพราะทุกครั้งที่เราแบ่งปันทุกครั้งที่เราให้อภัย มันเป็นการฝึกคลาย มันเป็นการได้ ลิ้มรสความสุขอีกแบบหนึ่งทางใจ เป็นการ ได้รู้จัก กับชีวิตอีกแบบหนึ่ง ที่มันไม่มีความทุกข์อันเกิดจากการยึดผิดๆนี่การเจริญสติเนี่ยมันไปไกลเกินกว่าเรื่องของการสละทรัพย์แล้วก็ไปไกลเกินกว่าเรื่องของการให้อภัย มันเป็น ชีวิตของการที่ เราตั้งหลักนะอยู่ในทิศทาง อีกแบบหนึ่งคือ เป็นทิศทางของคนที่ มีมุมมองภายในอยู่ตลอดเวลา ว่า เรายังยึดอะไรอยู่บ้าง เรายังมีสิทธิ์เป็นทุกข์ จากการหวงแหนอะไรไว้อยู่บ้าง อย่างที่เห็นได้ชัดที่สุดเนี่ยก็บุคคลนั้นเป็นที่รักนะ พ่อแม่พี่น้องญาติมิตร หรือว่าคนรัก ลูกหลาน ถ้าใครมี แล้ว รักบุคคลเหล่านั้นมากเนี่ยมันเป็นตัวอย่างให้เห็นเลยนะบางทีเนี่ยยอมตายแต่ ไม่ยอมที่จะ ให้บุคคลนั้นเป็นที่รักนี่มีความทุกข์ ถึงขั้นนั้น แล้วก็พอมองเข้ามา ในใจของตัวเองเนี่ย เราจะพบ สัจจะความจริงที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้นั่นก็คือว่า จริงๆแล้วเนี่ย เราไม่ได้รักใครไปมากกว่ารักตัวเองหรอก ไอ้ที่ยอมตายให้กับบุคคลนั้นเป็นที่รักได้เนี่ย ก็เพราะใจของเรายังยึดอยู่ไง ใจของเราเนี่ยศูนย์กลางความรู้สึกเนี่ยมันยังทุ่มเทให้เขาอยู่ไงถ้า บุคคลนั้นเป็นที่รักเนี่ยทำให้เรา ไม่สบอารมณ์ เกิดความไม่พอใจเกิดความรู้สึกเหมือนกับถูกทอดทิ้งเกิดความรู้สึกเหมือนกับ ไม่มีค่าเขาไม่เห็นหัวเราบ่อยๆเข้าเนี่ยไอ้ความรู้สึกแบบนั้นอยากทุ่มเทแม้กระทั่งชีวิตให้เนี่ย มันก็หมดไป เนี่ย มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะรู้สึกยังไงไอ้ตัวเรานี่แหละที่รักตัวเองที่สุด ที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้นะ นี่พอเราเริ่มรู้ตัวว่าไอ้ที่ยึดมั่นที่สุดเนี่ยไม่ใช่คนอื่นไม่ใช่บุคคลนั้นเป็นที่รัก แต่มันยึดมั่น ไอ้สิ่งที่เป็นการ ปรุงแต่งภายในของเรา คิดว่าเรามีอะไรคิดว่าใครมีค่ากับเราตัวนี้แหละ ตัวยึดมั่นตัวนี้แหละที่ มันมีความหมายที่สุด ที่มันจะทำให้มีความทุกข์ได้หนักที่สุด ถ้าหากว่าเราทำลายอุปาทานหรือว่าตัวความยึดมั่นตรงนี้ทิ้งได้สำเร็จนะ ต้นเหตุของความทุกข์ต้นเหตุของความกระวนกระวายใจมันก็หายไป พูดง่ายๆว่าการเจริญสติเนี่ย รสชาติความสุขนะ มันเหมือนกับตอนที่ คุณสามารถจะให้อภัยใครสักคนได้จริงๆและรู้สึกโล่งอก หรือเหมือนเปรียบเทียบเหมือนกับ การที่ คุณเคยถูกโกง ยึดว่านั่นเป็นทรัพย์สมบัติของคุณเป็นเงินของคุณนะแล้วก็ทำใจได้ว่าเสียไปแล้ว จะไม่กลับไปคิดถึงอีก นะใจที่มันเลิกยึดสิ่งที่เสียไปสิ่งที่หายไป รสชาติแบบนั้นเนี่ยนะมันเป็นรสชาติที่เกิดขึ้นเป็นปกติสำหรับผู้ที่เจริญสติ ถูกทางนะครับ เพราะผู้ที่เจริญสติไม่ได้เจริญสติเอากาสิ่งที่มันอยู่นอกกายแต่เจริญสติเพื่อให้มีสติขึ้นมานะว่าในขอบเขตกายใจนี้ไม่มีสักชิ้นเดียวไม่มีสักส่วนเดียว ที่มันจะไม่เปลี่ยน มันจะต้องเปลี่ยนไปทั้งหมดเราหวงมันไว้ไม่ได้ เราจะยึดมันไว้แค่ไหน ในที่สุดมันต้องต่างไป มันต้องหลุดจากมือเราไป มันจะต้องออกจากเขตการควบคุมของเราไป อย่างเช่นถ้าเราหายใจเข้าหายใจออก นี่ก็ลมหายใจของเรา มันเป็นลมหายใจของเราอยู่ชัดๆแต่พอพิจารณาไปเรื่อยๆนะพิจารณาไป เข้าออก ในครั้งนี้สั้นลง ครั้งนี้ยาวขึ้น มันต่างไปเรื่อยๆมันจะเริ่มเห็นนะว่าไอ้สิ่งที่มันเข้าสิ่งที่มันออกอยู่ตลอดเวลาเนี่ย มันไม่ใช่ของของเรานะ มันเปลี่ยนภาวะไปเรื่อยๆและไอ้ภาวะที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆเนี่ยมันไม่เคยซ้ำกันเลย เป็นลมที่พัดเข้าพัดออก มาในสิ่งที่เราทึกทักว่าเป็นร่างกายของเรา เรายึดอยู่ชั่วคราวว่านี่ลมหายใจของเราใครอย่ามาแย่งลมหายใจของเรา แต่พอคืนออกไปแล้ว ปล่อยออกไป จากร่างกายของเราแล้วเนี่ยมันจะไปไหนก็ช่าง นี่ไม่ใช่ไม่ยึดแล้วว่าเป็นลมหายใจของเรา ตอนจะจมน้ำเนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยนะว่าเรายึดมั่นถือมั่นในลมหายใจขนาดไหน ทีนี้ถ้าเห็นอยู่ว่าลมหายใจ มันไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนมันเป็นแค่ธาตุลม มันก็ได้ตัวอย่างแล้ว ว่า จะเริ่มปล่อยวาง ความยึดมั่นภายในขอบเขตกายใจนี้กันตรงไหน เอาเริ่มต้นจากที่ลมหายใจ จากนั้นเนี่ยถ้าเราสามารถที่จะ เฝ้าตามรู้เฝ้าตามรู้สึก ว่าลมหายใจเนี่ยมันไม่เที่ยง มันเป็นแค่ธาตุลมไปได้นานๆนะ มันกลายเป็นความรู้สึกขึ้นมาอีกแบบหนึ่งว่า ไอสิ่งที่น่ายึดกว่าลมหายใจมีอยู่คือความสุขอันเกิดจากการได้นิ่งรู้ภาวะของลมหายใจที่ไม่เที่ยง คนที่รู้สึกอยู่ว่าลมหายใจไม่เที่ยงนะมันจะมีความปล่อยมันจะมีความวางมันจะมีความรู้ว่าเนี่ยธาตุลมเนี่ยสักแต่เข้ามาแล้วออกไป รู้อยู่อย่างนั้นนิ่งๆนะมันมีความสุขมากมันมีความวิเวกมาก มันยิ่งกว่าเราขึ้นไป อยู่ลอยอยู่บนฟ้านะ ลอยอยู่บนฟ้าที่ท้องฟ้าเนี่ยกว้างแล้วก็ไม่มีอะไรเลยมีแต่ความว่างเปล่ามันสุขยิ่งกว่านั้น แต่ความสุข ที่มันเกิดขึ้น ก็ทำให้ เราเห็นเป็นเครื่องพิจารณาได้เหมือนกันว่ามันอยู่แป๊บหนึ่ง นะ บางคนทำได้1 นาทีบางคนทำได้1 ชั่วโมง แต่แป๊บหนึ่ง มันก็จะต้องเปลี่ยนมาเป็นความคิดปรุงแต่งแบบธรรมดา มันมีความอึดอัดจากไอ้สภาพของจิตที่กระสับกระส่ายอยากโน่นอยากนี่ หรือแม้กระทั่งอยากจะกลับเข้าไปมีสมาธิใหม่ อยากจะเข้าไปเสพสุขอันเกิดแต่รสวิเวกนะอันเกิดแต่การเห็นความไม่เที่ยง นี่ความอยากแบบนั้นเนี่ยก็เป็นความกระวนกระวายเป็น ลักษณะทุกข์แบบหนึ่งของจิต ที่เราสามารถพิจารณาได้ว่า เนี่ยไอ้ความทุกข์ตรงนี้เป็นหลักฐานยืนยันว่าความสุขไม่เที่ยง ส่วนความสุขอย่างเหลือเกินอันเกิดจากสมาธินะอันเกิดจากการเจริญสติเนี่ย ก็เป็นหลักฐานยืนยันว่าความทุกข์ไม่เที่ยงเช่นกัน เมื่อเราเห็นอยู่ว่าทั้งทุกข์ทั้งสุข มันไม่เที่ยงมันขึ้นอยู่กับการปรุงแต่ง เป็นขณะขณะ มันก็จะปล่อยวางแม้กระทั่ง ตัวความสุขความทุกข์ และจากนั้น มันจะเห็นทุกอย่างต่างไปหมดเลยนะคือมันไม่ได้มองออกไปที่โลกภายนอกแล้วยึดโน่นยึดนี่แต่มันจะมองเข้ามาที่ข้างใน ว่ามันยังมีอะไรที่เป็นต้นเหตุของความทุกข์อันเกิดจากการยึดอีกอยู่อีกบ้าง ถ้าลมหายใจกับไอ้ความสุขความทุกข์แบบธรรมดาธรรมดามันทำอะไรเราไม่ได้แล้วความคิดล่ะคิดพะวงถึงคนโน้นคนนี้คิดอยากได้โน่นอยากได้นี่มันยังเป็นเหตุให้จิตกระสับกระส่ายได้อยู่ไหมมันก็พิจารณาเข้าไปถึงการปรุงแต่งของจิตแล้วเห็นว่าอาการของจิตความปรุงแต่งทางจิตเนี่ย มันก็ไม่เที่ยงเหมือนกัน แล้วถ้าไม่เที่ยงนะเห็นว่าไม่เที่ยงไปเรื่อยๆเป็นเดือนเป็นปีเป็น10 ปีนะ ไอ้พอเวลาความฟุ้งซ่านพอเวลาความคิดอยากโน่นอย่างนี้มันเกิดขึ้นมา มันจะเห็นเหมือนหมอกควัน มันจะเห็นเหมือนเงาเงา ที่มันเป็นไอ้เงามืดๆหรือว่าเมฆหมอกนะที่มันเข้ามา บดบังความโปร่งใสของจิตชั่วคราวนะแล้วรู้สึกว่าไอ้ความคิดแบบนี้ไม่ใช่เรา มันเกิดการตัดสินขึ้นมาจากปัญญา หลังจากเห็นมาเป็นปีๆหรือเห็นมาเป็นสิบๆ ปีว่าความคิดผ่านเข้ามาเท่าไหนเนี่ย มันผ่านออกไปเท่านั้นหมด เนี่ยความสุขที่เกิดขึ้นณจุดนั้นนะ คือไม่ใช่ว่าเรากลายเป็นคน พูดอะไรไม่รู้เรื่องคิดอะไรไม่เป็นนะแต่คิดเป็นคิดดีด้วยพูดได้ดีด้วย แต่มีความรู้สึกมีศูนย์กลางสติ อยู่ตัวหนึ่งที่มันเป็นผู้รู้ผู้ดูอยู่ว่าทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยไม่น่ายึดมั่นถือมั่น นะ ไม่ใช่ไม่รับผิดชอบนะรับผิดชอบการงานทุกอย่าง ทำชีวิตให้ดีทุกอย่างแต่ว่าไม่รู้สึกว่านั่นนะมันเป็นตัวเป็นตนที่น่ายึดน่าหวง พอเราไปถึงจุดที่นะมีสมาธิคือ จิตเนี่ยมันเป็นปกติอยู่กับไอ้ความรู้สึกแบบนี้จริงๆอย่างที่พระพุทธเจ้าตรัสเรียกว่าเป็นสัมมาสมาธิเนี่ย รสชาติความสุขตรงนั้นมันบอกไม่ได้มันอธิบายไม่ได้มันไม่ใช่ความสุขแบบเบามันไม่ใช่ความสุขแบบโอ้ยชื่นมื่นหรือว่ามีปิติอะไรแบบนั้นเพราะแม้แต่ปิติแม้แต่ความเบามันก็จะกลายเป็นสิ่งที่ถูกพิจารณาถูกรู้นะว่าเป็นความปรุงแต่งจิตชั่วคราวมีความไม่เที่ยงเหมือนกัน สติเนี่ยมันจะพัฒนาขึ้นไป ถึงอีกระดับหนึ่ง ที่ รู้สึกถึงความไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน รู้สึกเหมือนกับกายเนี่ยเป็นโครง เป็นอะไรที่นะ มันมีความโปร่งใสมันเหมือนแก้วนะหรือจิตเนี่ยมันสักแต่ เป็นธรรมชาติที่มันรู้บ้างไม่รู้บ้าง มันสว่างบ้างมืดบ้าง ความสุขที่เกิดขึ้นณแบบนั้นณจุดนั้นเนี่ยนะเป็นความสุขอีกแบบหนึ่ง แบบที่มันไม่ใช่ ความสุขที่ เกิดจากการได้มา แต่เป็นความสุขที่เกิดจากการทิ้งอะไรได้ทุกอย่างออกจากใจไปหมดนะ เอาล่ะก็ ตอบยาวนิดนึงเพราะว่ามันเป็นประเด็นที่เหมือนกับหลายคนสงสัยนะว่าจะเจริญสติไปเอาอะไร เจริญสติให้ได้อะไรพูดกันว่าเจริญสติเจริญสตินี่ทุกคนก็มีสติอยู่แล้วอ่ะจะไปเจริญมันอีกทำไมนะ จริงๆนะ ถ้ามองจาก มุมมองของการเจริญสติแบบ ทางพุทธจริงๆนะทุกคนไม่ได้มีสตินะ ทุกคนมีแค่สติทางโลกที่จะทำงานให้เสร็จที่จะพูดให้รู้เรื่องที่จะสื่อสารกับผู้คน แต่สติแบบที่เรียกว่าสัมมาสติ ซึ่งเป็นตรงกันข้ามกับมิจฉาสติเนี่ยนะ ตัวสัมมาสติเนี่ยมันเป็นสติอีกแบบหนึ่งคือเราอยู่ในชีวิตประจำวันแบบปกติอย่างนี้แต่ใจเนี่ยไม่เปื้อนทุกข์ ผมยังไปถึงตรงนั้นไม่ได้นะแต่เล่าให้ฟังได้ ว่า ก็เคยเจอบุคคลที่ทำได้แหละแล้วก็ ผมเองผมก็รู้วิธีแหละแล้วก็พยายามทำอยู่แหละนะ แล้วก็ เนี่ยเอามาคุยเอามาเหมือนกับ บอกเล่าให้เพื่อนๆระดับเดียวกันระดับใกล้เคียงกันเนี่ยได้เข้าใจนะ ว่า สติแบบนั้นความสุขแบบนั้นมีอยู่จริงแล้วก็พระพุทธเจ้าเนี่ย ท่านตรัสไว้ไม่มีอะไรผิดหรอกนะยกเว้นแต่จะเป็นพุทธพจน์ปลอมนะฮะ พระพุทธเจ้าตรัสว่าการเจริญสติเป็นทางเดียว ที่จะมีความสุขได้ถึงที่สุด และความสุขที่ถึงที่สุดนั้นนะก็คือการพ้นทุกข์นั่นเอง ถ้าพ้นทุกข์ได้นะมันหมายความว่าใจเนี่ยเป็นอิสระ มันไม่โดน ทุกข์โดนไม่ถูกกระทบโดยความทุกข์ มันเป็นอิสระอยู่มันมีความ สมบูรณ์อยู่ นะไอ การไม่มีทุกข์นั่นแหละคือความสุขอันยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับ สำหรับบางคน ค้างอยู่ใช่ไหม เป็นคำถามต่อเนื่องนะ บอกว่าสติระลึกรู้ทันทุกข์ สติระลึกรู้ทันในทุกช่วงขณะจิตเนี่ยเป็นทางมาของปัญญาจึงมีปิติและสุขในใจ อันนั้นคือสุขที่แท้ใช่ไหม เดี๋ยวขอ นิยามตรงนี้ก่อนว่าสุขที่แท้ในทางพุทธนะ คือเป้าหมายสูงสุดของพุทธศาสนาเนี่ยคำว่าสุขที่แท้หรือว่าที่พระพุทธเจ้าบัญญัติเรียกว่าเป็นบรมสุขเนี่ยนะ คือสุขของพระอรหันต์ ที่ ท่านอยู่เฉยๆอ่ะท่านไม่ได้ตั้งใจเจริญสติไม่ได้ตั้งใจทำสมาธิจิตของท่านก็เป็นอิสระ ออกมาจากโซนของความทุกข์ออกมาจากเขตที่ความทุกข์เนี่ยมันจะมากระทบได้ อันนี้คือนิยามพูดง่ายๆว่าจิตของพระอรหันต์นะ ที่เป็นอิสระจากการยึดมั่นถือมั่น เป็นอิสระจากอุปทานทั้งปวงนะ เป็นจิตที่ไม่มีความกระสับกระส่ายได้อีกเลยเป็นจิตที่ว่างเปล่าจากไอ้ความขมขื่นทั้งหลายนะความห่อเหี่ยวความหมดกำลังใจอะไรทั้งหลายเนี่ยจิตพระอรหันต์ไม่มีแล้ว ท่าน มีจิตแบบนั้นของท่านโดยท่านไม่ต้องทำอะไรนี่คือสุขที่แท้ในทางพุทธศาสนานะครับ ทีนี้ อย่างตอนที่เรา อย่างรู้ทันขึ้นมาเวลาสมมตินึกถึงศัตรู แล้วเกิดความรู้สึกไม่ดีเกิดความรู้สึกแย่เกิดความรู้สึกว่าทำไมโลกนี้ต้องมีคนคนนี้อยู่ด้วย เรามีอยู่คนเดียวไม่พอเหลือโลกทำไมต้องส่งคนคนนี้มาเกิดอีกนะ พอมีความปรุงแต่งทางจิตแบบนี้ขึ้นมาเนี่ย เราเกิดความทุกข์ใช่ไหมคือมันเกิดความรู้สึกแย่รู้สึกกดดันรู้สึกว่าไอ้ โลกใบนี้มันมืดเหลือเกินนะที่มีคนคนนี้อยู่ นี่ถ้าสติเจริญขึ้นมาณขณะนั้น เอาเฉพาะณขณะนั้นนะ ไม่ใช่ทุกช่วงอย่างที่คุณถามนะ เอาเฉพาะณขณะที่เราเกิดความทุกข์หนักๆขึ้นมาเกิดจากการคิดแค้น เกิดจากความรู้สึกไม่ดีกับใครสักคนหนึ่ง แล้วเรา เห็นว่า ไอ้ความทุกข์ตรงนี้เนี่ยมันเกิดขึ้น คือยอมรับตามจริงอะว่ามันเกิดไม่ใช่ไปปฏิเสธมัน แต่รู้ว่าเนี่ยมันเกิดแล้วพอเกิดขึ้นเกิดอะไรขึ้นนะ เกิดความรู้สึกว่าเกร็งเนื้อเกร็งตัว เกิดความรู้สึกว่าเท้าเนี่ยจิกจิกกับพื้นเกิดความรู้สึกว่าหน้าเนี่ยดำคล้ำเครียด เกิดความรู้สึกเหมือนตึงๆขมับเกิดความรู้สึกเหมือนกับจะหายใจไม่ทั่วท้อง เกิดความรู้สึกเหมือนกับว่า อยากจะก้มหน้าก้มตางอหลังนะหลังงอ ไม่อยากเดินไปไหนไม่อยากคุยกับใคร นี่เรียกว่ากำลังมีความทุกข์ เป็นความทุกข์แบบไม่รู้ตัว และปล่อยให้มันทุกข์อยู่อย่างนั้น ปล่อยให้มันเกร็งอยู่อย่างนั้นปล่อยให้มันหลังค่อมอยู่อย่างนั้นนะ นี่คือไม่มีสติ แต่พอเรานึกได้ถึงหลักการเจริญสติ ท่านให้ดูท่านให้ยอมรับว่ากำลังปรากฏอะไร กับร่างกายของเรา เท้ากำลังจิกกัดพื้นเนี่ยนะกำลังจิกพื้นเนี่ยกำลังกดอยู่กับพื้นเนี่ย เรายอมรับไปตามจริง แล้วมันก็คลายออก พอคลายออกเนี่ยไอ้ความทุกข์ที่เมื่อกี้เหมือนกับมันทุกข์มหันต์เหลือเกินเนี่ยนะ มันเบาลงทันที 25% หรืออาจจะถึง 50% นี่แค่คลายเท้านะ มีสติรู้ว่าเท้ามันจิกอยู่มันเกร็งอยู่แล้วมีสติว่า เนี่ยถ้า มันคลายออกได้เนี่ยมันจะ มีความรู้สึกสบายขึ้น นี่แค่เอาเท้าอย่างเดียวความทุกข์ลดลงแล้ว มันเป็นภาวะทางกายทางใจใช่ไหม มันเป็นไอสิ่งที่เป็นอุปกรณ์เจริญสติใช่ไหม นะอย่างมือเนี่ยบางทีนะนึกถึงศัตรูขึ้นมาเนี่ยหลายคนเป็นนะ มันชื้นเหงื่อขึ้นมาทันทีเหมือนมีน้ำเปียกๆขึ้นมาทันที เหมือนมีแขนเนี่ยมันเกร็งๆขึ้นมาทันที นะฟันเนี่ยเหมือนกับกัดกรอดกรอดขึ้นมาทันใดนะโดยไม่รู้ตัวแต่ถ้าเรารู้ตัว แล้วเลิก กัดฟันนะคลายมือออกวางสบายๆมันเกิดความรู้สึกมีความสุขขึ้นมาชั่ววูบนี่เห็นไหมความสุขอันเกิดจากการเจริญสติเนี่ยบางทีนะมันไม่ได้เกิดขึ้นตลอดเวลาต่อเนื่อง โดยเฉพาะในช่วงแรกๆมันเกิดขึ้นตอนถึงเวลาที่ต้องใช้สติ มันจะมีไฮไลท์ทางอารมณ์ เกิดขึ้นเป็น วูบๆเกิดขึ้นเป็นพักๆหรือมีอาการเหม่อลอยมีอาการฟุ้งซ่าน อะไรก็ตามที่มันเป็นภาวะแย่ๆ ที่มันเป็นไฮไลท์เนี่ยแล้วเราสามารถรู้มันได้ไอ้ตัวนี้เป็นจุดเริ่มต้นเป็นแบบฝึกหัดที่ดีที่จะฝึกเจริญสติ พอยต์ของการเจริญสติคือ ยอมรับว่ามันเกิดขึ้นแล้วเห็นว่ามันต่างไปเป็นขณะขณะ ถามว่า จะเห็นมันต่างไปยังไงเอาลมหายใจเป็นเครื่องเทียบ คือไม่ใช่ไปจ้องดูลมหายใจนะแต่ให้ระลึกว่าณขณะนี้ตอนเราคิดถึงคนที่ไม่ชอบหน้านะมันมีความทุกข์เหลือเกินนะเท้านี่เกร็งมือนี่เกร็งหน้านี่ตึงไปหมดเนี่ยณลมหายใจนี้มันเกร็งไปทั้งตัว มันมืดไปทั้งใจ เราเห็นด้วยอาการยอมรับตามจริงแค่นี้นะลมหายใจต่อมามันจะเกิดการเทียบเคียงกันเองว่า ร่างกายมันยังเกร็ง จิตใจมันยังมืดอยู่ มันยังบอดอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่าเหมือนเมื่อลมหายใจที่แล้วหรือเปล่า ถ้ามันเกิดความรู้สึกว่านี่คลายไป นี่มันคลายลง นี่เรียกว่าเห็นการเปลี่ยนแปลงแบบอ่อนๆแล้ว แล้วถ้าเราย้ำที่จะเห็นอย่างนี้อีกเรื่อยๆมันจะเกิดความสุข ที่มาแทนที่ความทุกข์ นะความสุขอันเกิดจากการมีสติเนี่ยได้เห็นความไม่เที่ยง ของอารมณ์ทุกข์เนี่ยตัวนี้แหละนะที่มันจะเป็นความสุขระหว่างเจริญสติคือยังไม่ใช่ความสุขที่แท้จริงแบบพระอรหันต์ แต่เป็นความสุขในแบบที่เรา รู้สึกว่าแค่นี้คุ้มแล้วที่ได้เจริญสติ ยังไม่ต้องได้บรรลุมรรคผลยังไม่ต้องเป็นพระอรหันต์ เราเห็นว่ามีการออกดอกออกผลงอกเงยขึ้นมาบ้างแล้ว นะ เพราะฉะนั้นถ้าใครฝึกเจริญสติแล้วเกิดความรู้สึกปล่อยวางเกิดความรู้สึกชีวิตมีความสุขมากขึ้น นะ ไอ้ตรงนั้นแหละคือความสุขระหว่างทางก่อนที่จะไปเจอความสุขที่แท้จริง แบบที่เรียกว่าเป็นบรมสุขของพระอรหันต์ท่าน นะ